ดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนล มาดูปลาส้มอร่อยอร่อยนะคะอ่ะอยู่ตลาดบ้านม่วงเนาะ
ใช่พี่
มีเป็นตัวด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ตัวโตๆเลยนะถุงเท่าไหร่คะนี่
อันนี้ครึ่งโลแปดสิบบาทครับโลหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครึ่งโลแปดสิบโลร้อยห้าสิบบาท อันนี้เขาเอิ้นอหย่าง
สมไข่ป่าพี่
สมไข่ปลา
อันนี้ถุงละโล
เอาถุงละโลนะคะเอฟ
หนึ่งร้อยห้า
ซีใครใครแวะมาตลาดบ้านม่วงก็มาซื้อได้นะคะ อันนี้เขาทำจากปลาอะไรคะนี่
อันมีจะมีปลาตะเพียนปลาสวายแล้วก็ปลาจีนพี่
อ๋อแล้วแต่ใครจะกินแล้วอันนี้ปลาส้มปลาอะไรคะนี่
ใช่ อันนี้เป็นปลาตะเพียนบด
อ๋อปลาตะเพียนบดห่อใบเตยอันนี้มันกินได้เลยหรือว่าเราต้องไปทำให้มันสุกก่อน
ห่อใบเตย กินได้เลยครับถ้าคนกินดิบก็กินได้เลยถ้าคนไม่กินดิบก็ไปอบไปทอด
อ๋อ เอาไปทำให้มันสุกก่อนเนาะ
ไปปิ้งใช่
ย่างน่าทานมากเลยนะคะเพิ่งมาเปิดตลาดนะคะ เอฟ ซี ไม่มีเลยเงียบเหงาเลยตอนโน่นนะคะมาเร็วไปนิดนึงนะคะแต่มาซื้อกุ้งลืมว่าเขายังไม่ขายกว่าเต็มจานเลยป้าจานเท่าไหร่คุณยาย
เก้าบาทค่ะ
เศร้าบาทป้าคือหลายแท้หลายครั้งเนาะเศร้าบาทนี่อันนี้ปลาร้าหรืออะไรคะยาย
ปลาร้าค่ะ
โอ้เศร้าบาทกินยังไงสิเบิดนี่พี่น้องมัน
กินหลายมือเติบอยู่
ป้ายายปลูกเองบอกทำไมถึงได้เยอะ
ลูกหลานมันปลูก
อ๋อเลยเอามาขายอืมหลานยายปลูกนะคะตลาดยังไม่มานะคะ เอฟ ซี
เอ้ย
ป้าดพริกสดพี่น้องมะนาวพริกสดงามคักเนาะเป็นตะเพ็ด
จ้า เรื่องเพชรนะ
เรื่องเพชรนี่ยกให้เล่นบอก
จ้า
อุตส่าห์ย่างดุมๆมาตลาดพนบ้านตั้งแผงอยู่พี่น้องมาเร็วโพด
อันนี้กระเพชร จ้า จักน้อยจักน้อย
บะเขือถุงละเศร้าบาท
แม่นค่ะเก้าบาทสามถุงห้าสิบร้วมได้ทุกอย่าง
เอง โอ ยมึงเนี่ย งามๆเลยบะเขือมาเร็วไปนิดนึงนะคะก็เลยยังไม่มีนะคะก็ยังไม่มาหมึกก็ยังไม่มานะคะโล่งโล่งยายมาเร็วไปยังแม่
ใส่ผักอีเลิศใส่ผักอันปังจ้ะ
อ๋อ
ผักปัง
มันมีแขว
เออมันผสมกันจ้ะ
เป็นตาแสบเนาะ
เออ
ไก่บ้านนะคะ เอฟ ซี นะคะโอ้ย
จ้ะ ไก่บ้าน
แม่จังไรเอาอบ
อบจ้ะ
ตุ๋น โอ้นี่นะคะใครอยากกินก็มาแถวนี้เด้อจ้ะแวะไปแวะมาก็มาช่วยอุดหนุนแม่ค่ะนะอยู่ที่ตลาดบ้านม่วงนะคะ
จ้า จ้า <laughs>
เอฟ ซี นะคะผ่านไปผ่านมากับมาเด้อนู่นปลาทูกับพระท่านได้เจ้าปลาทูกับพระท่านได้ขายอยู่
มาได้ขายอยู่จานเด้ที่ถังนะ
อืม
ปลาร้าทอดจานนะ
โอ้ยข้าวเหนียว
สมือก็มีหมกไข่ปลาหมกสมองหมกปลาซิวมื้อ้นี้บ่ได้หมก
โอ ข้าวเหนียวหนึ่งเอง
จ้า เอายังแน่แม่ถ้ามีบ่
อืม
ลาบเต้าเจียงหอยเอาบ่เจียงหอยเอาบ่
ฮะ
เจียงหอยแซ่บเด้อหอยไล่หอยหน่อยนะแซ่บเจียง
ได้แล้วนะคะ
สี่สิบบาทจ้ะ
ไป นี่นะคะได้ ได้กับข้าวและไก่บ้านนะคะ เอฟ ซีนะคะ
<laughs> ไก่บ้าน ไก่นาเลี้ยงอยู่นา
ไก่นาอ๋อ
ไก่นาเลี้ยงอยู่นา
ไก่บ้านนา
ไก่
<laughs> ไก่บ้านอยู่ทุ่งนา
แต่ว่าสาวสาวแร่สาวแร่บ้านนา ไก่สาวแร่บ้านนา
เนาะ กุ้งยังไม่มานะ กับข้าวยังไม่มามีแม่ค้ามาไม่กี่คนเองนะตอนนี้เนี่ย แม่ค้ากำลังกินข้าวด้วยจ้ะ นี่ น่ากินมากเลยพามาเดินตลาดบ้านม่วงนะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ยัง ยังไม่เสร็จ กำลังปิ้งกำลังจะย่าง เตรียมแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ ว้าวช็อกโกแลต สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนล เขาไปถ่ายรายการวิ่งวิ่งวิ่ง
ไปได้คิด
ไปสายนั่น
พ่อปืนได้ห้าหมื่น
เหรอ
เออก็บอกลุงวางไปไทยน่ะ
พ่อเพื่อน ภาพไอ้ซึกแล้วเพิ่น ซื้อว่าไอ้ทิศหยังนี่ ไอ้ทิศหยังนี่ ไอ้ทิศหยัง เอิ้นไอ้ทิศหยังนี่ เอิ้นไอ้ทิศหยัง ฮะ
โอ้ยมันไปแล้ว มามา
หาหยัง
หาปลาคอ
ประคอไม่เห็นหยังกิน
หมูเฮานี่
ทิศหยังนี่สวัสดีค่ะ
เอ่อต้มยำต้มยำ
สวัสดีนะคะทำไมมาช้าล่ะ
สวัสดีสวัสดี มาช้าตอนไหน
ฮะ
สิบมาถึงนี่สิบเก้าสิบห้า
โอ้ยเข้าบ้านแล้ว
ตอนไหน
ก็รอว่าเป็นได้สิมาอีแม่ก็
โอ
เพิ่นมาโอ้ยเป็นได้สิมาหอดเพิ่นมา
้ กิจของสงฆ์กิจของสงฆ์
โอ้แล้วมาถึงกี่โมงที่นี่
สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
โอ้เกือบสองทุ่ม
โอ้ยังอีกยังอีกนานสองทุ่มนะ
เหลืออีกหนึ่ง
สี่สิบห้านาทีนุ่น
ก็สิบเก้า โอ้ย พอจมมาแมบแมบแมบอยู่ไปบวชบ่จักมือสิมีอยู่บ่แฟนใหม่พุ่นวะ
โอ
นู่น้ โอ้ยผู้หึงก็มีเนาะ
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นบอกกับยายว่า อัน สมาน เป็นหยังแม่ โอ้ยอยู่บ่พอเพิ่นมึงไปบวชสิบกว่ามือสิมีอยู่บ่เมียหน่อยบ่ซ่านว่า
อ้าวไปไปโอ้บาปแล้วนี่
ปาดเลย
พวกนี้
อันนี้เว้าเรื่องจริง
เอาบาปพวกนี้
อันนี้เว้าเรื่องจริงบ่ได้โกหก
เอา
เนาะแม่เนาะบ่เห็นมาจักเทื่อเพิ่นกินห่อเนาะย่าน
มาฮอดอยู่บ่จักแล้วเพิ่นว่าเพิ่นซักผ้าอยู่วัด
ว่าว่าละนอนได้ตอนแรกนะ
เออก็ย่าน
ซักผ้าอยู่วัดแล้วก็
ย่านขี่รถ
โทรไปก็บ่ได้ยินก็ห้วยยังเก่งก็ลดลงเท่านั้นแหละ
อืมเพิ่นนี่มันแม่นรถของข้างทางละบ่เพิ่นผัดว่าเอ้า
โอ้ยบ่มีลุงรุ่นนี่
อ่าบ่ค่อยเจ็บค่อยเป็นหาเหตุกันลงก็โยสิบสองล้านก็เป็นของนางคำใสแล้ว
ย่านง่วงนอน
เออเอาไป
แล้ว
เออ
โลด
อนุวัฒน์ก็หัว
เพิ่นก็ว่าอันนี้แม่
เพิ่นก็เป็นห่วงก็มาเบิ่ง
แม่คำไทยว่าเฮ้ยไปบวชสิบมือหนึ่งสิบกว่ามือสิมีอีบ่คนเอาเพิ่นว่าสิมีอีบ่เมียน้อยสมอนเพิ่นว่า ห้องใส่ย่ายพ่อมันในหมู่บ้านเนี่ย
มันหาว่าเรารีบ
อืม
เป็นพระเป็นเจ้า
ไม่ใช่เป็นพระอยู่สึกแล
มันถาม้เนาะข่อยละว่าห้อยบ่มีเมียน้อยแล้วมันก็บ่มา
วว่าวซื่อๆเบิดแล้ว เออแต่ว่า
มา
คันบ่มีเมียน้อยก็ลดลง
มากัน มาไก่เขามาก่อนแล้วไปย่างอย่างของเขาเฝ้า
เออ เพราะว่าคนอื่นหอนงานบ่เราพอปืนประทันมาเนาะ แม่เพิ่นก็เป็นห่วง
คอยพระเฉยๆอยู่จะคืนห้อนอย่างเฮือนมันบ่ไปใส่
เออ
มาก็ตั้งอยู่คือเก่า
อ๋อ
แม่นบ่
บ่แล้วอันนั่นน่ะบ่แล้วข่อยสิไปได้
อะไรแม่
อ๋อ แซ่บบ่นั่น
อืม
กินและบ่ข้าว
ใครก็ไม่ดีดปากอยู่
เออนั่น <laughs> คารมคมคายคือเก่าพี่น้อง เห็นบ่รอคือเก่า
ใครก็ไม่ดีดปากอยู่
เมื่อเช้าได้เฮ็ดเวียกแล้วแม่นบ่นี่คือถูกใจคักเนาะ
บ่ได้เฮ็ดเลยบ่เนี่ย
บ่
อืม
ปาด
เรียกต้องเดี๋ยวรอสักหน่อย
บ่
เดี๋ยวให้ลุงวางเหนื่อยก่อนลุงวางให้ลุงวางทำก่อน
พากันไปเอาหยังมาลุงวาง อ๋อฮะ
ลุงวางรถแล้วละมาเมื่อเช้า
เออ รถเดี๋ยวนี้ก็รถ
รถแล้วบ่ลุงวาง
เปิดอันนั้นนะ
อืม
ตอนแรงเดี๋ยวเดี๋ยวสาย
เออเปิดสปริงเกอร์
เห็นแต่คลิปคนอื่นเด้งไปลืมบัมบึมบัมอยู่ปาดเขากินเบิดแล้วว่าสันดอก
ยาง เดี๋ยวสายยาง
พี่ลึกแค่บอก
เออพิลึกพิลือเนาะ
เออ
คลิปก็สิปังคักแท้ร้อยลอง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 เนี่ย
เออ ว่าจะพาลุงวางไปดูจระเข้น้อยเมื่อกี้เนี่ย
แล้วเราเห็นบ่บัดนี้
เออยังบ่เห็น
ไปแล้วมันไม่รอแล้ว
จระเข้น้อย
แล้วมันจะไปไหนล่ะดำแม่มันจะปีนขึ้นไปใส่ล่ะ
อ่า ช่อง
อืม
มันจะหลบแล้ว
ไปช่องไปดูไกลๆเหมือนจระเข้น้อย
บ่แล้วมันเป็นนี่ยังล่ะเนี่ย
ช่องไปช่องไป
เป็นปลาช่อนบ่
ขี้กระปอม
ว่า
<laughs> ขี้กระปอมใช่ปะ อ่า ดูไปดูไปขี้กระปอมไม่ใช่จระเข้น้อยครับ
อืม อืม เออ
ปลาปลอมก็ลงน้ำอ่ะ
อืม
มาหอดแล้วเด้ออีพ่อปืนคอย
ลง
แม่คำใสเพิ่นก็เป็นห่วง
วราธาอยู่บุญ วราธาอยู่พอดีว่าลุงไปกรุงเทพพระเจ้าก็บ่ได้มาหมดน่ะมุงหลังคา
อืม อืม
มุงหลังคาโรงเรียน
อืม
สงสัยลุงมานั่นแหละได้ไปทำ
พรุ่งนี้
อ๋อเหรอ อาแม่ดาวคลิปอันไหนมาลงเห็น ชั่วโมงหนึ่งได้เป็นห้าพันหกพันแล้วเอาคลิปเก่าบ่
ตัวไหน
ก็คิดสมัยนู้นแหละ
ว่าอยู่หน้าบ้านนี่แหละตอนทำครัวนี่แหละ
เอ
อืม
อก็สมัยนู้นแหละเพราะว่าเขาลงแล้วแกก็ยังไม่ลง
อืม
ไม่มีเวลาอัน
อืม
ถ้าไม่มีคลิปก็เอาอันนั้น
อืม โอเคนะกินให้สบายโลดเอาอิ่มๆเด้อ
อืม ใครก็อยู่ใครก็อยู่วัดอยู่
<laughs> นี่นะคะ เอฟ ซี เสือพับปักเห็นแต่คลิปโอ้ย